นะครับมาส่งค่ะในก็ในคลิปในในก็ข cool ัดอ cool ่อนมาต้วยเปิ้ลจัดเปิ้ลจัดส่วนในตั้งเฮ็ดน้ำตกในครับเฮ็ดน้ำตกตัดในกรเฮ็ดน้ำตกตัดยิงยิงน้ำตกตัดที่เหมือนจังเนื้อหวยเนื้อรวยในครับในครับมาต้วยจำงินครับอ่าในในในก็มีสั่งในครับมาต้วยเปิ้ลเฮ็ดน้ำตกไว้ในครับในนี้ครับเฮ็ดชังขึ้นมาในครับ คุณเขาขายเฮ็ดสร้างขึ้นมาขอห้างกุยนี่ก็เนี่ยเป็นน้ำตกนี่ก็น้ำตกอืมก็ประตูในแต่ก็อะไรบางห้างดีไปเงี้ยครับห้างดีเต็งของเขาเนี่ครับน้ำตกนในกันเนาะยังน้ำตกเน้อหอย,ยเนื้นอหอย่นกันเนาะอันนี้ก็เอาเอาเมาหิน ซื้อมาหินมากก็มันเลี้ยงมาก่อกันเหมือนเจ้เงบันโกอกูดนั่นเขาเขาไายจังอือในก็เขาคายมันเป็นจังอือในก็เขาค้าวก็เอา,า,เอาหินนั่นอ่นนะขับขับให้เป็นให้มันเป็นลองเป็นตังมันไหนอันเหมือนเจ้าง,งังจ,จอมหอยจอมไหล่นั่นในขะนอใครับอันเกียวๆนั่นก็อันนั่นก็ใจต้นยาขนาดแต่เป็นต้นมอดขาวเขาปลูกมอดเราในเข่า ปุ่มปุ่มปุมบ๊บตัวตัวไ่นแต่มันเหมือนยาขนาดเพราะค่ะตัวในในวิดีโอเห็นไหนมันก็เหมือนเป็นเหมือนตัอย่างเป็นเอายามาผูกไงอ่ะกล้วยหนามันใจยาละมันเป็นต้นมดนะครับต้นมดอ,อันที่ขึนยย้นเนะะจ้าเหมยเขียวๆนั่นแหละเป็นต้นนั้นเขาที่มันยานนำตาสีนั่นะนะ,ะนแล้วก็มันจะมีเขียวๆในออกมาพูดงเ่ายๆนะอะไรว่าเป็นเต้าไงขนาะเต้าที่ก็จำใจเของเขา มันได้เคยเหมือนจึงยาง,งเราเนนีค่ครับอ๋อเขียวลีนะเนาะโดยมันก็จึนหูจึนตาลีไปเงาขนาดอะลยว่าหางลีไม่เตีงครับนี่ครับอันนี้เป็นไอ้ก้อนนั่นเองก็เขาได้ยิงเหมือนจึงน้ำตกตัดในหัวในหลเงาขนนะติดตกลงมาแล้วก็จะมีไอ้น้ำไอ้เอื้อมือใน,นสเปรย์หอกว่าเดงที่เป็น เต็มมือจึงถึงว่าพูนออกมาเป็นนาตีไอ้น้ำในคันน้องเยิงเขาเยืองสะพั่ว่าน่าอันที่มันเปิ่นมากน้าหวนยน่ารวยในคณะอ๋อหน้าข,าข,าขอคาคอเด้กึ้นลืมบอกกันได้อยไว้กัในคันน้อออกคาเหมือสูงคา